สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการคุยกฎหมายกับทนายวันชัยโดยอาจารย์วันชัย สอนศิริค่ะ
ศิรินทรา นิยากร
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน 1นับถือศาสนา 2รักษาธรรมเนียมมัน 3เชื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ 4วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานไม่พูดต่อทั้งหลาย
ต่อ
พอแล้ว
ต่อ
พอแล้ว
ได้แค่นี้เหรอ
ได้ค่ะแต่ว่าเขาก็ฟังกันเยอะแล้วอาจารย์เขารู้อยู่แล้วว่าเด็กจะต้องทำอะไรบ้าง
อ๋อ วันนี้วันเด็ก
ใช่ค่ะ
เด็กวันนี้
เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าและเป็นอนาคตของชาติความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต
ผู้ใหญ่ในวันนี้
เป็น
ผีในวันหน้า
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเด็ก เราเป็นผู้ใหญ่
ก็นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ
ให้คำขวัญปีนี้ที่ศิรินทราบอก
ว่าใช่ค่ะ
คือ
ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต
ซึ่งก็เป็นความหมายว่า เก่ง ต้องมีคุณธรรม แปลว่าเก่งก็คือเก่งความรู้
ค่ะ
และคุณจะต้องมีคุณธรรมจิตใจคุณต้องงดงามด้วย
ค่ะ
แต่เก่ง แล้วโกง
ไม่มีคุณธรรม
อย่างนี้ไม่ได้เฮ้ยเก่งเรียนได้สีได้อะไรหัวดีมากสุดยอดแต่
โกง แล้วถ้าไม่เก่ง แล้วก็โกงล่ะฮะอาจารย์
ไอ้นั่นชั่วครับ <laughs> ไอ้นั่นชั่วครับ
มันสาระ
ชั่วมากเลย
เป็นคนที่ มีสาระมากเลยนะ
คือเป็นกระบือแล้วยังจะเป็น ควายอีก <laughs>
เอาไม่ใช่แบบเดียวกันเหรอฮะ
ใช่ไหม
ค่ะ
คืออันนี้สำคัญมากนะศิรินทรา
เอ๊ะทำไมวันนี้เรารู้สึกเราสดชื่นกันมากเลยคะมันมีเรื่องจะพูดเยอะหรือไงก็ไม่ทราบ
ทำไม เยอะมากเลยผม
แต่ถ้ามันจะมีแรงมากขึ้นถ้าเราได้ดื่มน้ำแร่ธรรมชาติ 100% มองเฟลอนะคะอาจารย์
ว่าไปเลย
หรือจะเป็นเรื่องราวของการดูแลถนอมสุขภาพร่างกายเรื่องดูแลผิวพรรณความสวยความงามก็ต้องเครื่องดื่มสไตล์อินฟินิตี้บอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่ คุณควรจะตัดสินใจนะคะที่จะเอาไปบำรุงร่างกายเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะมีประโยชน์กับร่างกายจริงๆสั่งซื้อที่ 022949898 นะคะจัดส่งฟรีถึงบ้านในเขตกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดชลบุรีบ้านอาจารย์วันชัยค่ะ แม่พูดถึงเรื่องราวของความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต
เอาเดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องอื่นเนี่ยศิรินทาเอาพูดเรื่องคำขวัญวันเด็กเสียให้สิ้นกระแสความ
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าเราฟังอันเพราะแล้วก็ผ่านไปมีความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคตมัน
ก็แค่ท่องจำไปผ่านวันเด็กไปแล้วก็ลืมละ
ไม่ได้ประโยชน์อะไรแล้วนายกรัฐมนตรีท่านย้ำเลยนะ
ค่ะ
อย่าสักแต่ว่าใครมาตอบแล้วได้รางวัลไป
ค่ะ
ไม่เอาท่านบอก อยากให้เข้าใจความหมาย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องดีเพราะแต่ละปีแต่ละปีนายกรัฐมนตรีแต่ละคนก็ไปประดิษฐ์ถ้อยคำกันมา
สวยงาม
สวยงามมั่งแต่มันไม่กระแทกเข้าไปในหัวใจของเด็กเด็กรุ่นปัจจุบันซีนทาเห็นไหม
ค่ะ
สอนกันแต่เลือกเก่ง
ใช่โอ้ยแย่งกันเรียนแย่งกันโอ้โหสารพัดเลยให้
ห้องนั้นห้องคิงห้องอะไรต่ออะไรแล้วก็ประกวด
ยัด เคยมีโฆษณาที่แบบหูหัวลูกโตมาก <laughs> เห็นไหมคะคือยัดเข้าไปยัดเข้าไป แต่ถามว่าไอ้ยัดไปตรงนั้นเนี่ยมันได้นำต่อไปถึงอนาคตให้เขาได้ประสบความสำเร็จทั้งเป็นได้ดีแล้วก็เป็นคนดีหรือเปล่า
ที่สำคัญที่สุดเราไม่ได้สอนให้ว่าเอ๊ะดีกันหรือเปล่า
ค่ะ
ดีเราเนี่ยมัน คือมนุษย์เราเนี่ยเหมือนผู้หญิงสวยเลยว่ะผู้หญิงสวยเปรียบเหมือนเก่ง
ค่ะ
ผมเปรียบว่าเก่งกันแล้วกันเห็นผู้หญิงเราสวยสดงดงามเลยเป็นไงอยากได้อยากสัมผัสเหมือนคนเก่งเลย
ใช่ดูเหมือนเก่งพอไปสัมผัสแล้วเป็นไงฮะอาจารย์
ผู้หญิงสวยแต่ตดเหม็นเงี้ย
โอ๊ยแล้วตดใครเราจะหอมโอ้อาจารย์ก็ อุ้ย
นี่ผมเปรียบเทียบให้ฟังอ่ะ
ถ้าสวยเป็นนางฟ้าอย่างเงี้ยก็ตด <laughs> โอ๊ย
เฮ้ยไม่นี่
อาจารย์พูดได้กลิ่นเลยนะเนี่ย
คือสวยแต่เลว
ค่ะ
ใครเขาจะเอาไปทำอะไร
เอา
สวย
เลวโง่
สวยเลวเอาแค่เลวแล้วอย่ามาถึงขั้นโง่เลยศิรินทา
โง่ด้วยเลวด้วยนี่ไม่ไหวนะ
สวยแต่เลวเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่น่าสัมผัสไม่น่าใกล้ชิด
ค่ะ
หรือดอมดมแล้วก็เขาก็ ถีบทิ้งอะไรอย่างเงี้ย นั้น
ให้เกียรติมากเลยนะถีบทิ้งค่ะ
หัวใจสำคัญที่สุดของคนนั้นก็คือต้องเป็นคนดี ถ้าดีเสียแล้วคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า
ค่ะ
จริงไหม
ถูกค่ะ
คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน
ค่ะ
คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน
ค่ะ
คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต
อืม
นี่แหละคืออันนี้คุณธรรมเนี่ยที่เน้นกัน
ค่ะ
ไม่งั้นเราก็จะไปสอนกันตัวเก่งเก่งตะบี้ตะบันแต่เลวหรือไม่เลวเนี่ยเราไม่ย้ำกัน ถ้าคนเนี่ยมันดีเสียแล้วนะเรื่องอื่นมันดีหมด
คือคนดีอ่ะพูดง่ายๆคือคนดีอ่ะ
คนดีอ่ะ
มันมีความรับผิดชอบมันมีความคิดในทางที่ดีเหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อเสาร์ที่แล้วเห็นไหมฮะที่ว่า หลวงปู่ชา
อ๋อ
ใช่ไหมฮะคือ
ชะตาชีวิตเรากำหนดได้ด้วยความคิดของเรา
ความคิด ใช่ไหมคะ
คิดดีแล้วชะตาชีวิตต้องดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเลยนะผมว่าถ้าเรารู้เรื่องความดีเสียแล้วเนี่ยชีวิตมันต้องดี เราก็ไม่อยากให้หลายคนเนี่ยไปแข่งกันเรื่องตะเก่ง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 แต่ลืมยัดเยียดเรื่องสิ่งที่ดีๆในชีวิตบ้านเมืองเราที่มันมีปัญหาทุกวันนี้ศิรินทา
ค่ะ
เรามีนักการเมืองเก่ง
อืม
มีนักการเมืองชนะเลือกตั้ง
โอ้ยเรียนสารพัดจะเรียนจนรู้เยอะ
เรามีนักการเมืองที่เก่งกันเยอะแยะ
ค่ะ
แต่ละยำ โกงขออภัยนะขออภัยอย่าว่าผม
และยำนี่มันใกล้ๆระยองไหม
<laughs> ไม่เกี่ยวไกลกันมากเลยนะ
อ๋อไม่เกี่ยวนะไกลกันมากนะ
คือคุณจะเก่งอะไรมีความคิดความอ่านในพัฒนาหมู่บ้านตำบลอำเภอเทศบาลประเทศ แต่โกงเนี่ย มันจะเก่งไปหาอะไรอ่ะศิรินทา
มันไม่น่ายกย่องนะคะอาจารย์แบบเนี้ย
จะยกย่องไปทำไมเก่งแล้วดันโกงเงี้ย จะโกงไปแหมไอ้แบบนี้นะผมว่าเรามีนักการเมืองโง่แล้วไม่โกงดีกว่าไหม
คือถ้า ค่ะ โง่แล้วไม่โกง
ก็ไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ไหวนะมันต้องใช้ด้วยประกอบกันถึงบอกว่าความรู้คู่คุณธรรมต้องคู่กันมาไงคะทั้งสองต้องมาเอื้อซึ่งกันและกันในการที่ทำให้เกิดประโยชน์โพดผล
ครับอันนี้ก็เป็นการย้ำเตือนกันว่าทุกคน
ค่ะ
ต้องอบรมบ่มเพาะลูกของเราที่กำลังโตมาทุกวันนี้
อย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไปยอมรับไอ้การโกงอย่า
แล้วก็อย่าไปยัดเยียดต่อความเก่งให้เขา
ค่ะ
ใกล้ชิดเขาอบรมเขาในเรื่องคุณงามความดี
ค่ะ
นะฮะจะคิดว่าลูกมีเงินเยอะเหนือกว่าคนอื่นแล้วอยู่บนหัวคนอื่น
ค่ะ
มีเงินเยอะแล้วนั่งรถขับแม่บ้านเนี่ยขับรถไปส่งลูกพ่อบ้านขับรถไปส่งลูก
ค่ะ
สอนเข้าไปให้รู้จักเขาเห็นกับประโยชน์ของส่วนรวม
ค่ะ
มีเงินมีทองแล้วรู้จักเจือจานกับส่วนรวม
ค่ะ
มีความรู้มีความสามารถแข็งแรงกว่าคนอื่นช่วยอะไรในโรงเรียนได้ช่วยทำอะไรให้ส่วนรวมได้ทำต้องปลูกฝังคุณธรรมให้เขามีอยู่ในจิตใจตั้งแต่บัดนี้
ค่ะ
อย่าคิดว่ามีเงินแล้วโอ้โหกูนี่จะอยู่บนเหนือมนุษย์เหนือหัวใครก็ได้
อือหือ
ซึ่งขอย้ำว่าผู้ยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้นั้น หรือใครอยากจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่นั้นคือว่าคุณได้ทำอะไรบนประเทศนี้บนโลกใบนี้แล้วอยู่ในใจของคน
ค่ะ
การเป็นผู้ยิ่งใหญ่นั้นมิได้หมายความว่าคุณอยู่บนหัวคน นี่สำคัญ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของวันเด็กนะคะที่มาพูดถึงว่า
เอาละ วันเด็ก
อะไรล่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ความ
เด็กวันนี้
<laughs> ไม่ใช่ความรู้
คู่คุณธรรม
นำสู่อนาคตคำขวัญ
เอาละอันนี้เราก็ โหมโรงให้ฟังเสียเล็กน้อยโหมโรงใช่ไหมไม่ใช่โหมโรงศพ
ค่ะ <laughs> จริงๆอยากจะโหมไปให้กับบางคนเหมือนกันนะช่วงนี้
เอาทีนี้สัปดาห์นี้ เอาละวันนี้เด็กเด็กกำลังคงอยู่ในทำนองทำเนี่ยคุยกับ
หลายที่ค่ะเขาจัดงานให้เด็ก
นายกอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ละคนแต่ละคนนั้นก็คงสนุกสนานรื่นเริงเพราะถือว่าเป็นวันของเด็กเอาทีนี้มาเรื่องของผู้ใหญ่มั่งสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องอะไรที่เราจะต้องคุยกันนะเมื่อวานนี้
ค่ะ
ก็เรื่องนายกยิ่งลักษณ์วันก่อนโน้นวันพฤหัสก็เป็นเรื่องของคุณนิคมสมศักดิ์
ค่ะแหมคล้องจองกันดีเหลือเกิน
แล้วก็กำลังจะเดียภายในสัปดาห์หน้าสัปดาห์โน้นเนี่ยจะมีกระบวนการแต่เล่าให้ฟังศิรินทาเรื่องกระบวนการก่อน
กระบวนการที่จะจัดการเนี่ยนะฮะ
กระบวนการที่เขามาทำอะไรกันมาแถลงเปิดปิดคดีอะไรเนี่ย
เนี่ยโอ้อะไรก็ไม่รู้อาจารย์สับสนน่ะเราอยู่ข้างนอกนี่สับสนมากเลยนะคะ
โอเคนะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากสสหรือสวเนี่ยเขาไปร้องเรียนว่าคุณนิคมคุณสมศักดิ์ทำผิด
ค่ะ
มันไม่จะเกิดขึ้นจากปปช.เขาทำเอง
ค่ะ
มันเกิดขึ้นจากบรรดาสมาชิกรัฐสภาเนี่ยแหละเขาเห็นว่าเฮ้ยคุณนิคมสมศักดิ์นี่ทำผิด แล้วสมาชิกรัฐสภานะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาสสเขาเห็นว่าเอ้ย คุณยิ่งลักษณ์นี่ทำผิด เขาก็เรียบเรียงกล่าวคำร้องเรียนมาเยอะแยะตะแปะละเป็นหน้าละ
ค่ะ
วันนี้คมสมศักดิ์ผิดเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะเขาก็ร้องเรียนมาเลยว่าคุณยิ่งลักษณ์ผิดเรื่องจำนำข้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วเวลาร้องเรียนเนี่ยกระบวนการคือกฎหมายเขากำหนดไว้เลยรัฐธรรมนูญให้ยื่นไปที่ประธานวุฒิสภา
ค่ะ
สมัยกระนั้นก็คือคุณนิคม
ค่ะ
เป็นประธานวุฒิสภา
ค่ะ
เขาก็ยื่นเรื่องไปที่วุฒิสภานี่แหละ
อาจารย์ก็อยู่ตรงนั้นด้วย
ผมอยู่สมัยเหตุการณ์นั้นแหละแต่เวลายื่นเสร็จเรียบร้อยแล้วแทนที่วุฒิสภาจะมีหน้าที่ไต่สวนมีหน้าที่สอบสวนเองเขาบอกโน
ค่ะ
เพราะไม่ใช่อาชีพของคุณ
ค่ะ
อาชีพของคุณคือทำหน้าที่เรื่องกฎหมาย
ค่ะ
อาชีพสอบสวนทวนความว่าจะผิดหรือจะถูกคือปปช.
อืม
เมื่อคุณนิคมรับเรื่องหรือว่าคนที่ทำหน้าที่แทนคุณนิคมรับเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮ้ยลงลายมือชื่อกันถูกต้องไหมครบไหมถูกต้องไหมคำลงคำร้องเขาก็จะต้องส่งไปให้ปปช.
ค่ะ
ปปช.เขาไม่ใช่เป็นคู่กรณีเขาเป็นเพียงเครื่องมือมือไม้ของบรรดาสมาชิกรัฐสภาที่เขาร้องเรียนกันเมื่อปปช.เขาสอบสวนทวนความโดยละเอียดถี่ยิบร่อนตะแกรงกันแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ดูจากศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินแล้วว่าผิดนะ แล้วในขณะเดียวกันแกก็มาตรวจสวนทวนความเรียกพยานอะไรมาสอบหมด
ค่ะ
ชี้มูลเลย ว่านิคมผิด
อือฮึ
สมศักดิ์ผิด
ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่เป็นนายเป็นรัฐสภาประธานรัฐสภาเป็นรองประธานรัฐสภาปฏิบัติหน้าที่มิชอบผิดกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
รัฐธรรมนูญผิดกฎหมายปปช.ผิด พอผิดเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาสอบสวนทวนความเสร็จแล้วเขาไม่จบ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ต้องส่งเรื่องมาให้สว
พิจารณา
พิจารณา
ค่ะ
เพื่อจะถอดถอนหรือไม่
ค่ะ
ทีนี้นี่คือขั้นตอนแล้วกระบวนการพิจารณาเขาก็ส่งมาเรียบร้อยแล้วนะศิรินทา
ค่ะ
คาอยู่ในสภาเสร็จเรียบร้อยแล้วแทนที่จะให้สมาชิกทุกคนไปอ่านเสร็จแล้วมาโหวตเลยมันดูไม่แฟร์ จริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
แปลว่ายื่นคำร้องไปยื่นแก้ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าทุกคนอ่านเสร็จแล้วมาโหวตเลยเนี่ยมันไม่แฟร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแฟร์เนี่ยคือยังไงครับอ้าวให้มันเห็นกันจัดจะ
มีการ
โจ้งโจ้ง
นี่ต้อง มีการแถลงจากปาก
เนี่ยแหละคือสมาชิกมานั่งทั้งหมด220คนพวกนี้ทำหน้าที่เหมือนตุลาการ
อ่า
มานั่งฟังลูกขุน
อ่าฟังข้อมูลค่ะ
ลูกขุน แม้จะมีต่อมลูกหมากก็ต้องมานั่งฟัง
<laughs> ต้องมีอยู่แล้วส่วนใหญ่ผู้ชายค่ะ
นะ <laughs> ลูกขุนมานั่งเลย220ก็คือสนช.
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ปปช.ก็คืออาจารย์วิชามหาคุณเป็นตัวแทนของปปช.
ค่ะ ค่ะ
ชี้แจงแถลงว่าที่หาว่าคุณนิคมคุณสมศักดิ์หรือคุณยิ่งลักษณ์ผิดเนี่ยมันเป็นจังได
อืมว่าวไปโหลด
ว่าวไปโลด
ค่ะ ค่ะ
ว่าวให้แจ้งแดงแจ๋จังปางไปเลยนะเขาก็ให้คุณนิคมเนี่ย
จ้า
แหมชี้แจงเอ้ยประธานโทษให้คุณวิชาป
อ่า
ปช.
ค่ะ
แถลงก่อน
ก่อนค่ะ
ว่าจัดไปเลยกี่ดอกว่าไปเลยผิดดอกไหนดอกไหนก็จึ้ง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 
ค่ะ
พอเสร็จเรียบร้อยแล้วศิรินทา จากนั้นเขาก็ให้คุณนิคมเนี่ยฟังเสร็จเรียบร้อยแล้วให้คุณแถลงโต้ จริงไหม
ค่ะ
เฮ้ยไอ้ที่ว่ามาทั้งหมดนี่ผมไม่ได้ผิดนะโว้ย
อ่าต้อง
ใส่ร้ายป้ายสีนะโว้ย
แจกแจงกันหน่อย
ฉันเนี่ยถูก
อ่า
แกเนี่ยผิดฟังทั้งสองด้าน
ค่ะ
จริงไหม
ค่ะ
ฟังทั้งสองด้านเลยดู
เอามายันกัน
ยันเลยให้นั่งดูให้รู้ให้เห็นกับหูกับตาเลย
ค่ะ
เพราะจากนั้นจบไหม
<coughs> ยัง
ยัง พอแถลงเสร็จแล้วเขาให้คุณทั้งหมด220 ฟัง
ที่ฟังเนี่ย
ไอ้นี่ยังสงสัยไอ้นี่ยัง
ให้ถาม
เขาให้ถามแต่เขาไม่ได้ให้คุณถามตรงเพราะไม่งั้น 220ตายเลยนะ
ค่ะ โอ้โห ตอบไม่ไหว
เขาบอกคุณอยากถามอะไรให้เขียนไปเขาจะมีกรรมาธิการชุดหนึ่ง9คน
ค่ะ
ทำหน้าที่ซัก ซักแทนทุกคนนั่นแหละเพราะแต่ละคนอยากจะตั้งคำถามอะไรมาแล้วก็มานั่งเลย
ค่ะ ค่ะนี่บรรยากาศ
9 คนก็จะมีหน้าที่ซักถามยังไม่ถึงสัปดาห์หน้า
ค่ะ
สัปดาห์หน้า9 คนเขาก็จะถามคุณวิชาพอถามคุณวิชาเสร็จแล้วก็ถามคุณนิคม
นิคมค่ะ
พอสองฝ่ายตอบกันชัดแจ้งแดงแจ๋เกลี้ยงหมดสะเดาเต่าแล้วเรียบร้อยนะ
ค่ะ
จากนั้นเขาให้แถลงการปิดเมื่อกี้นี้คุณเปิดแล้วไหม
ห้า
ให้แถลงการปิดคดี
นี่ยังไม่ปิด
ยังอยู่ในขั้นตัอนที่ว่านี้อีก
ย ง ค่ะ
พอแถลงการปิดคดีก็แปลว่าทั้งเอกสารทั้งวาจาเนี่ย
ค่ะ
มาแถลงเลยว่าไอ้ที่สืบพยานกันมาอย่างนั้นอย่างนี้ผมตั้งหากเล่าที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนวลละออง
<laughs> คุณมากล่าวหาผมได้รังไร
ว่าจังไดอะไรอย่างนั้นใส่ร้ายป้ายสีอะไร
อ่า แมนค่ะ
อย่างนี้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ละฝ่ายปิดเสร็จจากนั้นถัดจากวันแถลงการจบอีก3 วันมาโหวต
อืม
ว่า จะถอดถอนหรือไม่ถอดถอน
ค่ะ
กระบวนการมันชัดแจ้งแดงแจ๋ไหม
ชัดแจ้งค่ะ
มันเปิดเผยไหม
เปิดเผยค่ะ
มันอ้าซ่าไหม
โอ้โหเห็นชัดจ๋อแหวว
มันงุบงิบมุบมิบอะไรหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ก็ผมว่าตรงไปตรงมานี่คือ
ถูกค่ะอาจารย์
เล่าให้คุณฟังซะ
เล่าค่ะ ก็รอกันนะคะตามขั้นตอนต่างๆที่อาจารย์บอก
เอาละ เรื่องทั้งหมดเนี่ย เขาแถลงกันไปชัดเจนแล้ว
ค่ะ
ผมจะไม่นำมาเล่าให้ฟังศิรินทาแต่ประเด็นหนึ่งคุณนิคมนี่วันนั้นผมลองฟังน้ำเสียงแกหน่อย
ค่ะ อืม
อาจารย์วิชาแกก็เสียงเรียบๆตามสไตล์อดีตผู้พิพากษา
ค่ะ
ไปตามปกตินะแต่คุณนิคมนี่เท่าที่ผมฟังดูแล้วมันเหมือนแกแน่นอกมาก
ต้องยกออกสิคะ
มันเหมือนกับโอ้โหไฟมันสุมทรวงอ่ะ ผมฟังดูแล้วมันมีแบบ
เหมือนเวลาพูดเหมือนมังกรพ่นไฟมันฟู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 
มันเหมือนกับ แน่นอกมันเหมือนกับอึดอัดมันเหมือนกับขัดข้องมันเหมือนกับอยากจะโอ้โหระเบิดอ่ะ
อ
ผมืฟังน้ำเสียงเพราะเคยอยู่ด้วยกันมา3
ม
ปี
ค่ะ
นะ พบนี่
เก็บอาการแทบจะไม่อยู่เลยมั้งคะอาจารย์
แม่ถ้ามีเสียงหน่อยก็จะตัดให้สักหน่อยได้ไหมจะดูว่าแน่นอกเอาเปิดเสียงให้ฟังนิดนึง
ไหนไหนไหน
ซึ่งมันไม่ถูกต้อง เมื่อกี้ผมกำลังติดตามดูท่านทำงานนะ ก็ทำไมพระท่านประธานไม่บอกปิดประชุมล่ะหรือบอกผมไม่รับนะญัตติที่ผมรับไม่ได้ ท่านลองไม่รับสิครับ รับรองอีกฝ่ายเล่นงานท่านเลยฮะ แต่บังเอิญเหลือเกินสภานี้เป็นสภาที่เรียบร้อย ไม่ใช่สภาการเมืองอย่างที่ผมเผชิญมา ผมนี่เป็นสุภาพบุรุษนะ เสนอเรื่องมาขนาดผมรู้ว่ามันเป็นเท็จผมยังเสนอไปภาย30 วันที่ปปช.ขนาดสวเสนอเรื่องมาซึ่งมันไม่ถูกต้อง บอกถึงความคิดเธอ ว่ากล่าวหาผมเนี่ยผิดจริยธรรมเสนอปปช.ผมยังเซ็นให้เลยครับ โอ้ประท้วงกันยกขึ้นมาเอาแฟ้มมาขว้างเนี่ยผมนั่งอยู่เนี่ย มาขว้างมาด่าชี้หน้าด่าอย่างเงี้ยมีไหมครับถ้าวันหนึ่งถ้าท่านไปชี้หน้าด่าท่านสุรชัยเงี้ยท่านประธานเนี่ย โอ้ด่าไอ้เลวเนี่ย ด่าได้ยังไงฮะ
ครับให้อภัยครับ
<laughs> อาจารย์
<laughs> อุ้ยตาย
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันไหมเสียงออกเปล่า
ไม่ทันแล้ว เอ้ยเอ้ยอาจารย์บอก10 กว่าปีทำรายการมาไม่เคยโดนฟ้องเลย อาจารย์พูดเป็นแววฮะ
ไม่ บางคนนี่บางคนเนี่ยนั่งด่าในใจเขากล่าวหาว่าท่านเลวบางคนมันด่าในใจเอาแล้วมึงเลวบ้างล่ะ
อ๋อ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันก็เป็นเสียงด่าในใจของคนบางคนเหมือนกัน
ไปได้ไปได้ อ๋อ อ๋ออ๋อมันเป็นการสะท้อนให้ฟัง
บางทีเรากำลังพูดอะไรอยู่นะเช่นบางทีผมกำลังพูดมึงน่ะเลวบางคนมันก็สะท้อนกลับมึงน่ะเลว
อ่า คือสะท้อนจากใจ นี่อาจารย์ถ่ายทอดแทนอ๋อไม่ได้เป็นคำพูดจากอาจารย์นะเป็นการสะท้อนจากความรู้สึกของคนอื่น
นี่บางคนมัน <laughs> บางที บางคนมันรู้สึกอย่างนั้น
ค่ะ
แต่คือผมฟังวิเคราะห์จากน้ำเสียงนี่ผมยังไม่ลงไปในเนื้อนะ
ค่ะ
จะเหมือนกับ
เฮ้ย ทำไมล่ะก็เป็นอย่างนั้นไงแล้วอย่างงี้งุน
มันอึดอัดอะ
อ่ะ
แล้ว
ทำไมแล้วอย่างงี้ไม่ได้ฮะ
รู้จักว่าเห็นเขาทำหน้าที่มา3 ปีเท่าที่ผมนั่งดูรู้อารมณ์เขา
ค่ะ
ผมเองเนี่ยเป็นคนเคยพูดเคยให้สัมภาษณ์
ค่ะ
บอกระวังเถอะไอ้คนที่นั่งบนบัลลังก์
ค่ะ
ถ้าทำเนื้อทำตัวไม่ดีไม่เคารพกฎกติกาไม่เคารพกฎหมาย ทำตัวอะไรนอกลู่นอกทาง วันหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างบนนั่นแหละ จะต้องลงมานั่งอย่างข้างล่าง
อือฮึ
พอมานั่งข้างล่างเสร็จ แล้วจะต้องมาถูกเขาซักเขาถาม แล้วจะต้องมาแถลงตัวในฐานะเสมือนหนึ่งว่าจำเลย
อ่าฮะ
โอ้โหอายุก็ใกล้จะ70สิรินทาไอ้วันที่เราเป็นผู้ต้องหาจำเลยแล้วมีอำนาจนะ
ค่ะ อ่าฮะ
มันยังพอทน
พอได้ค่ะพอได้
พอได้เพราะมันมีแห่แหนแตนแต้กันได้
ค่ะ ค่ะ
แต่เวลาเราหมดอำนาจแล้วมันเหมือนหมาเลียตูดอ่ะ
<laughs> เรียนไม่ถึงนี่ไปเรียนตัวคนอื่นได้
<laughs> คือไอ้คนที่จะแห่แหนแตนแต้มันไม่มีสิรินทาใช่ไหมมันก็ได้แต่มีหมาเนี่ยคอยเลียตูดขออภัยนะครับนี่พูด
อ๋อ อ๋อ
รายการนี้มันสไตล์ทนายวันชัย ยามบุญมากาไก่มันกลายเป็นหงส์
ค่ะ
ยามบุญลงหงส์เป็นกาหน้าฉงน
ค่ะ
ยามบุญมาหมาหมูเนี่ยโอ้โห
กลายเป็นคน
มันกลายเป็นคน ยามบุญหล่น คนเป็นหมาหน้าอัศจรรย์
คนเป็นหมาน่าอัศจรรย
เนี่ยเพราะนั้นเวลาเราหมดยศหมดตำแหน่งแล้วเราจะต้องมาเดินเข้าคอกพยานมาเดินให้เขาซักเขาถามเนี่ย
์
มันหมด
อ๋อเดิน <laughs> ที่อาจารย์บอกเดินให้หมาเลียตูด
ก็คือคนไม่มี
แต่ อุ้ยแต่ถ้าไม่มีอะไรติดมันก็ไม่เลียนะ มันต้องมีอะไรติดตรงนั้นหน่อย
<laughs> คือเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ย ผมถึงบอกว่า จะต้องมองไปข้างหน้า
ค่ะ
อย่าไปมองแค่วันนี้ เหมือนกันเนี่ยคุณนิคมแกบอกว่าในสภาเนี่ยมันเป็นเท่าที่ผมจับประเด็นของแกได้อะนะ
ค่ะ
แกบอกมันเป็นเอกสิทธิ์
อืม
ผมเนี่ยมาวันนี้ต้องการรักศักดิ์ศรีของสภานิติบัญญัติ เพื่อให้เห็นว่าเรานิติบัญญัติทำอะไรแล้วเนี่ยใครองค์กรนู้นองค์กรนี้จะมาก้าวล่วงไม่ได้มันเป็นเอกสิทธิ์ของพวกเรานี่แกพูดอย่างนี้ ผมเนี่ยพูดมาในรายการคืนนี้ก็น่าจะพูดนะถอนพิษ
เดี๋ยวต้องชมต้องชม
ถอนพิษ ในสภาเนี่ยมีเอกสิทธิ์จริง
เป็นแบบไหนคะอาจารย์
เอกสิทธิ์แปลว่าสามารถที่สสหรือสวเนี่ยกระทำอะไรก็ได้
ค่ะ
หมายว่าคุณเป็นเอกสิทธิ์จะพูดจะอภิปรายจะชี้แจงแสดงความคิดเห็นจะลงบัตรลงเบิดมันเป็นเอกสิทธิ์ส่วนตัว
ค่ะ
เอกสิทธิ์แปลว่าสิทธิ์ส่วนตัวของคุณจะทำก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถามว่าไอ้เอกสิทธิ์ที่ว่าเนี่ย มันสามารถทำได้ตามอำเภอใจหรือไม่
ค่ะ
อยู่ๆกันในสภาบอกเฮ้ยสสผู้หญิงคนนี้สวคนนี้เข้าท่าเว้ยเอ้
เอ้ ยใช้เอกสิทธิ์ซะหน่อย
ย กูเอกสิทธิ์ซะหน่อยบี้หน้าอกมันเลย
<laughs>
แล้วก็บอกกูมีเอกสิทธิ์นั้น
จริงป่ะโอ้ยอยากเป็นสวเลยนะเนี่ย
<laughs> อย่างนี้มันเป็นเอกสิทธิ์เหรอ
ค่ะ
โอ้ ยนี่ไม่ธรรมดาเลยเว้ยแต่งตัว ล้วงมันซะเลย
เฮ้ยแล้วจะมีใครใช้เอกสิทธิ์แบบนี้บ้างไหมคะอาจารย์
แล้วก็บอกเอกสิทธิ์เว้ยฝ่ายนิติบัญญัติเอกสิทธิ์เอกสิทธิ์อะไรอ่ะพ่อง <laughs> เอกสิทธิ์อะไรศิรินทา
โอ้ยเราจะมาจับมาจูไอ้
เห็นไอ้คนนี้โอ้โหอภิปรายด่าประธานจังเลยเว้ย ขึ้นมาที่ไรด่าแต่ประธานล่อปืนมายิงโป้ง
เอกสิทธิ์
เอกสิทธิ์ มันไหม
โอ้ยแล้วเขาพูดออกมาได้ไงฮะเป็นนักกฎหมายอะฮะ
ก็ไม่รู้อ่ะ เจ้าหน้าที่คนนี้สวยยัง
ฮะ อ๋อ
ปั้มมากเลย
ใช้เอกสิทธิ์ของสว
เอกสิทธิ์ <laughs> ไม่ได้
อาจารย์ใช้บ่อยไหมคะ
<laughs> มีหรอกเพราะเอกสิทธิ์ระยำแบบนี้ผมไม่ทำอยู่แล้วเนี่ย
ไอเอกสิทธิ์เราพูดด้วย
ไอเอกสิทธิ์เนี่ย มันก็ต้องอยู่ในกรอบอยู่ในกฎกติกาอยู่ในกฎหมายซึ่งเขาใช้หลักว่านิติธรรม
มันมี ใช่ไหมคะ มีคำว่าทำอยู่นะ
นิติธรรมไม่ใช่บอกคุณธรรมคุณธรรมแต่กูไม่ทำไอ้อย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ย
เพราะนั่นเป็นเอกสิทธิ์แบบที่แบบอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจมันไม่ใช่
เอางั้นเอาให้สิ้นกระแสความเดี๋ยวค่อยไปเรื่องคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหม
โอ้โห มันคับอันเนี้ยคับของข้องใจมากโคับอกแน่นอึกโอ้โหมันเหมือนอะไรทับอยู่ในนี้เลยอาจารย์
คืออย่างนี้ ครับอกอะ <laughs> เรื่องศักดิ์ศรีก็มัน
แล้วสักขาวดำเป็นไงฮะมันต่างกันไหม
สักขาวดำส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยอย่าสัก
ทำไมอ่ะ
แต่งงานลำบาก
เอ้ามันเกี่ยวอะไรกับสัก
มันไม่ได้สักแล้วแทงไม่เข้า
อ๋อ นะ
จะพูดเรื่องศักดิ์ศรีตอนนี้หรือจะพัก
<laughs> มันสนใจไอ้เรื่องแทงไม่เข้านี่แหละ
พักก่อนแล้วเดี๋ยวมาพูดเรื่องศักดิ์ศรี
พักก่อนดีกว่า ขอบคุณสำหรับน้ำแร่ธรรมชาติ100%บางเฟลอและเครื่องดื่มสไตล์อินฟินิตี้ผู้สนับสนุนที่น่ารักของเรานะคะช่วยกันสั่งซื้อค่ะที่ 02 294 9898 นะคะจะส่งฟรีถึงบ้านในเขตกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดชลบุรีพักสักครู่ค่ะในช่วงหน้าศักดิ์ศรีหรือสักขาวดำอันไหนดีกว่ากันเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังแป๊บเดียวค่ะ